อยู่ที่เซ็นทรัลค่ะ
โอ้โห ชาไข่มุกยักษ์เหรอ น้องฟาเรียโดนปลาหมึกกินแล้ว น้องฟาเรียอย่าไปต่อยใครเลยเดี๋ยวไอรอนแมนจุกลูก เพื่อนๆน้องฟาเรียมันทำอะไรกันเอ่ยนี่ในร้านเสื้อผ้านี่ ใครน้องฟาเรียมั่งนี่ เอ๊ะน้องฟาเรียอยู่ไหนนี่ อ่าน้องฟาเรียไม่เจอเลยอ่ะ น้องฟาเรียอย่าไปเล่นในร้านเขาลูก เอ๊ะน้องฟาเรียอยู่ไหนเอ่ย ใครน้องฟาเรียมั่งนี่ อ้าว เจอแล้วน้องฟาเรียสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะมาพบกันในช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะ
ค่ะ วันนี้น้องฟาเรียอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เซ็นทรัลค่ะ
น้องฟาเรียมาทำอะไรเอ่ยที่เซ็นทรัล
น้อง ป๊าป๊าขาอยากไปชั้นบนด้วยค่ะ
ขา น้องฟาเรียจะเดินไปเที่ยวชั้นบนเหรอ งั้นเราไปเลยกันดีกว่าเนาะไปกันเลยดีกว่าบางกะปานทางนี้ น้องฟาเรียทางนี้ โอ้โหน้องฟาเรียไปเจออะไรครับ โอ้โห ชาไข่มุกยักษ์เหรอ หลอดก็ใหญ่เนาะเม็ดไข่มุกก็ใหญ่เนาะ
นี่ไข่มุกใหญ่สุดยอด
น่าจะกินไม่ได้เนาะป๊าป๊าว่าเนาะ ใหญ่เกินไปอ่ะ
ไป ไปชั้นบนกันนะคะไปกันเลย
ไปเลย โอ้น้องฟาเรียขึ้นบันไดเลื่อนเองเลยเหรอ อันนี้น้องฟาเรียน้องฟาเรียจะลงบันไดเลื่อนได้ไหมอ่ะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วหนึ่งสองโอ้โห น้องฟาเรียกระโดดเลยเหรอ ตอนนี้น้องฟาเรียวิ่งไปไหนต่อนี่ อ๋อไปเจอตรงโน้นนะครับ เป็นไงบ้างลูกตรงนั้น น้องอย่าไปวิ่งเสียงดังพี่เขานั่งอยู่ลูก <laughs> น้องฟาเรียมานี่มาเร็ว น้องฟาเรียวิ่งมาแล้วนะครับ เมื่อกี้หน้าบึ้งหน้าเบี้ยวเลยนะครับไม่ให้เข้าเซ็นทรัลตอนนี้เข้าเซ็นทรัลแล้วก็ หน้าแจ่มใสนะครับตอนนี้น้องฟาเรียทำอะไรเอ่ย
เอาทางชั้นบนเลยอะค่ะ
ไปชั้นบนอีกเหรอ โอเคงั้นน้องฟาเรียพาเพื่อนๆไปเลยนี่น้องฟาเรียเจอปลาหมึกนะครับน้องฟาเรียกำลังเข้าไปในปากปลาหมึกแล้วโอ้ยเพื่อนๆน้องฟาเรียโดนปลาหมึกกินแล้ว ไหนน้องฟาเรีย เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย น้องฟาเรียโอ้โหอยู่ในเปลือกปากปลาหมึกเลยเหรอน้องฟาเรีย ในในปลาหมึกมีแต่หัวในตัวมันอ่ะ เอาใส่รองเท้าออกมาเลย เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อไป เดี๋ยวน้องฟาเรียจะพาไปที่ไหนบ้างนะครับ ให้ดูความสนของน้องฟาเดียนะครับ ตอนนี้ น้องฟาเดียก็วิ่งเล่นไปนะครับ เมื่อ คือเหมือนได้ผ่อนคลายได้เข้าเที่ยวในห้างนะครับ หลังจากที่อดอู้อยู่บ้านนอกอยู่สี่ห้าวันนะครับ ดูครับดูครับ โอ้โห เพื่อนๆดูน้องฟาเดียเต้นต่ะ
โอ้ย
ปวดเยี่ยวเหรอคะโอเคงั้นเราพาน้องฟาเดียไปเยี่ยวกันก่อนเนาะ โอ้โหตอนนี้น้องฟาเดียวิ่งขึ้นมาอยู่ชั้นสี่แล้วนะครับ กำลังมาเล่นของเล่นนะครับ เล่นทุกวันเลยนะครับ ดูนะเพื่อนๆดูนะแต่ว่าวันนี้น้องฟาเดียไม่ได้พกตังค์มาเล่นเนาะ น้องฟาเดียบอกไม่อยากจะเล่นก่อน ก็เลยลองเล่นเล่นเล่นดู นี่นะครับจิ้มได้ว่าน้องฟาเดียเล่นแบบนี้บ่อยมากเลยแต่ไม่ได้เนาะ
มีเรียนอะไร
เออ
มีเรียนอะไร
ยังไม่แลกกับลูก
ทำไม
ก็น้องปวดเยี่ยวบอกไปเยี่ยวก่อนไง
เอาที่เป็นนี่แล้ว
เดี๋ยวน้องเยี่ยวแตกแหละลูก ต้องไปแลกเหรียญก่อนลูกขา
อะไรอะไร
ต้อง
แม่งลอยอ่ะ แม่งลอยอ่ะ
แบงค์ร้อยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแลกเหรียญกันเนาะเอาเพื่อนๆตอนนี้น้องฟาเดียไปอยู่กับ อะไรไอรอนแมนเหรอน้องฟาเดีย น้องฟาเดียอย่าไปต่อยใครเลยเดี๋ยวไอรอนแมนจุกลูกดูไอรอนแมนหน้าเขียวแล้วลูกไป เราไปดูกันตรงอื่นกันดีกว่าเนาะ บายเรามาทางนี้น้องฟาเดีย
อะไร
โอ้โหน้องฟาเดียตอนนี้ ไปดูวิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่ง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 